หน่วยที่แปด กิจกรรมการสร้างวินัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย รายวิชากิจกรรมลูกเสือวิสามัญหนึ่ง สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่แปดนี้จะประกอบด้วยความหมายของวินัย วินัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย ระเบียบแถว การจัดรูปแบบแถวของลูกเสือ การใช้สัญญาณต่างๆ การฝึกระเบียบแถวเป็นรายบุคคล ความหมายของวินัย วินัยหมายถึงการอยู่ในระเบียบแบบแผนข้อบังคับข้อปฏิบัติกฎที่กลุ่มชนนั้นๆกำหนดขึ้น วินัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย หนึ่ง วินัยภายนอก สอง วินัยภายใน สิ่งที่จะช่วยทำให้ลูกเสือวิสามัญได้มีระเบียบวินัยที่ดีได้แก่ หนึ่ง การปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาอย่างเคร่งครัด สอง พิธีการต่างๆจะทำให้ลูกเสือวิสามัญอยู่ในอาการสำรวม สาม การปฏิบัติในการเปิดประชุมกองและปิดประชุมกองหรือการอยู่ค่ายพักแรมในตอนเช้าเป็นการช่วยให้ลูกเสือได้รักษามาตรฐานและระเบียบวินัยของกองลูกเสือให้มีระดับดีขึ้น สี่ เครื่องแบบมีความหมายสำหรับชื่อเสียงของขบวนการลูกเสือ บุคคลภายนอกจะมองและตัดสินด้วยสิ่งที่เห็นเท่านั้น ผู้แต่งเครื่องแบบจะต้องสำรวมกิริยาวาจาไม่กระทำการใดที่จะทำให้เสื่อมเสีย ห้า การอยู่ค่ายพักแรมต้องทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ หก การเดินทางไกลได้รับความเหน็ดเหนื่อยต้องอดทนเห็นใจซึ่งกันและกัน เจ็ด ระเบียบแถวเป็นวิธีการฝึกที่จะต้องให้ปฏิบัติตามคำบอกคำสั่ง แปด สิ่งแวดล้อมที่มองเห็นเป็นแบบอย่างที่จะกระทำตาม เก้า ตัวอย่างที่ดีของลูกเสือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดที่ผู้พบเห็นจะเกิดศรัทธายึดถือเป็นแบบอย่าง ระเบียบแถว ระเบียบแถวคือเครื่องบ่งชี้ให้ทราบถึงความมีระเบียบวินัยของลูกเสือที่แสดงให้ประชาชนได้เห็นดังนั้นการฝึกระเบียบแถวของลูกเสือก็เท่ากับการปลูกฝังความเป็นผู้มีเกียรติศักดิ์ศรีและเป็นผู้วินัยมีวินัยนั่นเอง การฝึกระเบียบแถวมีความมุ่งหมายดังนี้ หนึ่ง เพื่อฝึกให้ลูกเสือเป็นผู้มีระเบียบวินัยอันดีงาม สอง เพื่อฝึกให้ลูกเสือรู้จักฟังคำสั่งและปฏิบัติตามได้ถูกต้อง สาม เพื่อฝึกให้ลูกเสือมีความอดทนเพื่อที่จะสามารถบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ตามลักษณะของลูกเสือได้ สี่ เพื่อให้ลูกเสือเป็นผู้ที่มีความสมบูรณ์แข็งแรงทั้งทางร่างกายและจิตใจสามารถเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วว่องไว ห้า เพื่อก่อให้เกิดความสามัคคีพร้อมเพรียงกันในหมู่ลูกเสือ หก เพื่อฝึกความสามารถในการเป็นผู้นำ และผู้ตามได้อย่างมีประสิทธิภาพ การจัดรูปแบบแถวของลูกเสือ ปกติการจัดเป็นแถวตอนหรือแถวหน้ากระดานและขบวนทั้งนี้อาจจัดเป็นแถวชิดหรือแยกหน่วยก็ได้ แถวตอนคือแถวลูกเสือซึ่งจัดวางคนซ้อนกันในทางลึก ระยะห่างระหว่างคนหน้ากับคนหลังเรียกว่าระยะต่อ แถวตอนเรียงหนึ่งรองในหมู่ลูกเสือเป็นหลักหน้าในหมู่ ลูกเสือหกเก้าลูกเสืออื่นเข้าแถวซ้อนกันไปข้างหลังในแนวลึก ยืนตรงคอคนหน้าระยะต่อหนึ่งเก้าประมาณหนึ่งช่วงแขน ลักษณะการเข้าแถวตอนเรียงหนึ่ง แถวหน้ากระดานคือแถวลูกเสือซึ่งเรียงเคียงเป็นแนวเดียวกันในทางกว้าง ระยะห่างระหว่างบุคคลจากศอกถึงศอกเรียกว่าระยะเคียง การใช้สัญญาณต่างๆสัญญาณต่างๆจะช่วยลูกเสือปฏิบัติตามเพื่อความรวดเร็วและมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกทั้งยังจะเป็นการสร้างวินัยอีกด้วยซึ่งในที่นี้จะประกอบด้วยสัญญาณมือสัญญาณนกหวีดและสัญญาณมือเรียกแถวของลูกเสือสากล สัญญาณนกหวีดสำหรับการฝึกประจำวันหรือในโอกาสที่ผู้บังคับบัญชาอยู่ห่างไกลลูกเสือ ใช้สัญญาณประเภทอื่นไม่สะดวกก็ใช้สัญญาณนกหวีดแทน สัญญาณมือเรียกแถวของลูกเสือสากล การใช้สัญญาณมือเรียกแถวในรูปแบบต่างๆนั้นก่อนจะเรียกแถว ผู้บังคับบัญชาหรือผู้เรียกจะต้องหาที่ให้เหมาะสมเสียก่อนพร้อมกับยืนตรงแล้วจึงเรียกก้อง และสัญญาณมือทันที นี่ลักษณะแถวหน้ากระดานเรียงหนึ่ง หรือแถวหน้ากระดานแถวเดี่ยว แถวตอนเรียงหนึ่ง แถวหน้ากระดานหมู่ปิดระยะ แถวหน้ากระดานหมู่เปิดระยะ แถวครึ่งวงกลมหรือเกือกม้า แถววงกลมก็จะมีสองมีแบบต่างๆก็คือแบบผู้เรียกอยู่ในตำแหน่งจุดศูนย์กลาง กับแบบผู้เรียกแถวอยู่เส้นที่เส้นรอบวงเป็นส่วนหนึ่งของเส้นรอบวง แถวสี่เหลี่ยมเปิดด้านหนึ่ง แถวรัศมีหรือล้อเกวียน จบหน่วยที่แปดกิจกรรมสร้างวินัยและความเป็นระเบียบเรียบร้อย รายวิชากิจกรรมลูกเสือวิสามัญหนึ่ง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย และฝึกปฏิบัติ ในใบงานด้วยนะครับ